สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่กลิ่นสังนะคะ หรือร้านกาแฟไร่กลิ่นสังค่ะ พบกับพี่นุแม่ค้าปากแดงกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะพี่นุจะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องดื่มวัน halloween อีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นเมนูที่แบบว่าเกี่ยวกับนมนมเลยนะคะ เดี๋ยวพี่นุจะโชว์ให้ดูนะคะ นี่แค่แนว เมนูนี้นะคะพี่นุตั้งชื่อให้ว่าเป็นเมนูนมหมีปั่นแดนสนธยา halloween กุ๊กกุ๊กกูค่ะ เออดูสิคะ ว้าว เป็นไงคะ ดูแบบว่าสะพรึงสะพรึงไหมคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ จะเป็นสลิงอันนี้ค่ะ เพิ่มความหลอนนะคะ นี่ทานไหมคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะ แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราเลยนะคะ ว่าเราจะตกแต่งออกมายังไง ให้ดูน่าสะพรึงที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำเมนู นมหมีปั่นแดนสนธยา halloween กุ๊กกุ๊กกูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย สำหรับส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง นมตราหมี สอง นมข้นหวาน สาม น้ำเชื่อม สี่ น้ำแข็ง ห้า น้ำตาล brown sugar หก สตรอเบอรี่ซอส และ เจ็ด อุปกรณ์ตกแต่งค่ะ โถปั่นพร้อมแล้วนะคะ พี่นุ้ยจะใส่นมตราหมีลงไปที่หนึ่งกระป๋องเลยนะคะ เทใส่ลงไปในโถเลย สำหรับปริมาณสุทธิของนมตราหมีหนึ่งกระป๋องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ตามด้วยนมข้นหวานอีก 40 มิลลิลิตร ค่ะ น้ำเชื่อม 40 มิลลิลิตร เช่นกันค่ะ ในส่วนความหวานก็ปรับเพิ่มปรับลดได้เลยนะคะ ตามชอบกันเลย พี่นุ้ยจะใส่น้ำแข็งลงไปที่หนึ่งแก้วครึ่งค่ะ สำหรับแก้วที่พี่นุ้ยใช้จะเป็นขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ นำส่วนผสมทั้งหมดไปปั่นเลย เดี๋ยวเรามาตกแต่งแก้วกันนะคะ พี่นุ้ยจะเทน้ำตาล brown sugar นะคะ ลงไปที่ก้นแก้วนะคะ เล็กน้อยค่ะ ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ทำลวดลายด้วยการคว่ำแก้วนะคะ ให้น้ำตาล brown sugar ไหลมาที่ปากแก้วค่ะ และพี่นุ้ยก็จะใช้น้ำสตรอเบอรี่ซอสนะคะ ตกแต่งที่ปากแก้วค่ะ ตักใส่ที่ปากแก้วเลยนะคะ เพราะพี่นุ้ยต้องการให้น้ำสตรอเบอรี่นะคะ ไหลลงไปที่ก้นแก้วค่ะ อันนี้การตกแต่งก็ตามจินตนาการของเราเลยนะคะ ว่าอยากจะให้เป็นแดนสนธยาแบบไหนนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เลยค่ะ นำนมหมีที่เราปั่นเอาไว้แล้วนะคะ เทใส่ลงไปในแก้วเลย ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ดูสิคะลายแก้วขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เริ่มมีความสะพรึงนิดๆแล้วนะคะ นำน้ำสตรอเบอรี่นะคะ ราดด้านบนเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความสะพรึงอีกนิดนะคะ และพี่นุก็จะใช้สลิงนะคะ ดูดน้ำสตรอเบอรี่นะคะ ปักลงบนน้ำปั่นเลยค่ะ และพี่นุก็จะตกแต่งด้วยวาฟเฟิลโรลนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่มสีสันแล้วก็ทำให้เวลาเราทานนะคะ ก็มีอะไรเคี้ยวเพลินๆกรุบๆกรอบๆนะคะ นำน้ำสตรอเบอรี่ที่เหลือนะคะ เทราดลงไปด้านบนให้หมดเลยค่ะ เสียดายค่ะ และพี่นุก็จะตกแต่งด้วยเยลลี่หนอนค่ะ อันนี้ก็ตามจินตนาการเลยนะคะ เรามีอุปกรณ์หรือวัตถุดิบอะไรนะคะ ที่จะนำมาตกแต่งนะคะ ให้เข้ากับธีมวัน halloween นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะ ใส่มัชเมลโล่นะคะ รูปหน้าผีน้อยกุ๊กกุ๊กกูลงไปด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงคะ หน้าสะพรึงไหมคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่นุจะชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติของนมหมีปั่นแดนสนธยาฮาโลวีนกุ๊กกุ๊กกูจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะ อืม อืม ได้ความหอมเลยนะคะอันดับแรกก็คือได้ความหอมของนมหมีนะคะ แล้วก็ได้กลิ่นหอมของน้ำตาล brown sugar ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็จะได้ความแบบว่าว่าความอมเปรี้ยวนะคะของน้ำสตรอเบอรี่นะคะ นี่และสำหรับน้ำสตรอเบอรี่ที่อยู่ใน syringe อันนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนี่ ฉีดลงไปเลยค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวเลยนะคะ ฉีดลงไปได้เลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดไปอีกนะคะนี่เดี๋ยวพี่จะชิมตรงสตรอเบอรี่นะคะ อืม อร่อยค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความกรุบกรอบนะคะ ด้วยวาฟเฟิลโรลนะคะ อืม อืม อร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ อืม พี่นุว่ามันอร่อยนะคะ ได้ทั้งความแบบว่าความหอมความหวานความอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ อืม มันผสมกันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะ ที่อร่อยใช้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำเอาสูตรนมหมีปั่นแดนสนธยาฮาโลวีนกุ๊กกุ๊กกูของพี่นุ๊กไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะให้พี่นุ๊กมาแนะนำสูตรไหนหรือเมนูอะไรนะคะ หรืออยากจะเข้ามาพูดคุยทักทายกันก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ พี่นุ๊กขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปอื่นๆของพี่นุ๊กนะคะสำหรับวันนี้พี่นุ๊กขอบคุณและสวัสดีค่ะ บุยบุยบ๊ายบายค่ะแบร